ครับนี่ครับ ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับตอนนี้หลังฝนตกนะ แล้วก็ตอนค่ำๆนะครับ ใบเขาจะพับดอกเขาก็จะหดนะ ถ้าถ่ายตอนเช้าหรือตอนที่มีแสงนี่จะสวยงามมากนะครับ นี่คือถั่วบราซิลนะครับเพื่อนๆเนาะปลูกไว้คลุมหญ้านะครับ เพื่อนๆหลายคนบอกว่าโอ้ยเขาสู้หญ้าไม่ไหวหรอกนะครับเนาะหญ้าเกิดมาสู้ไม่ไหว แต่ถ้าเขาหนาๆแบบนี้ วัชพืชที่เกิดขึ้นมาใหม่นี่ก็จะได้แสงน้อยนะครับ พอได้แสงน้อยเนี่ยการจะเกิดเขาก็ไม่เต็มที่ เราก็สามารถดูแลได้เนาะที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีติดสวนไว้อย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะตรึงไนโตรเจนลงดินดินบริเวณนั้นก็จะดีนะครับเพื่อนๆเนาะดังนั้นก็จะปลูกกระจายทั่วสวนนะครับ เราก็พยายามปลูกกระจายทั่วสวนใต้ต้นไม้ต่างๆนะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับ เพื่อบำรุงดินของเราด้วยนะครับ และได้ความสวยงามโดยถั่วบราซิลครับ พืชหน้าปลูกพืชหน้ามีติดสวนนะครับ ถ้าปลูกเป็นแผ่นกว้างๆนี่นะครับ จะเป็นทุ่งสี เขียวนะครับ ที่มีแซมดอกสีเหลืองๆเล็กๆ สวยงามนะครับ ชูช่อดอกมาเดินเหยียบย่ำได้นะครับ แต่ไม่ควรย่ำเยอะเนาะถ้าเพื่อนๆวางบล็อกทางเดินไว้ ก็จะสวยงามมากเลยนะครับ ถั่วบราซิลครับ พืชหน้าปลูกนะครับ เป็น ปุ๋ยมีชีวิตบำรุงดินดูแลดินนะครับ แล้วก็สามารถคุมวัชพืชบางส่วนได้นะครับ ถั่วบราซิลครับ